ลื่อน feed ไปเจอคลิปที่พี่พันธุ์รักแมวจัดโต๊ะเครื่องแป้ง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะมีอะไรเหมือนพี่พันธุ์บ้าง หุยหุยอันนี้ลิปลิปหนูก็มี นี่นี่นี่อันนี้อันนี้เป็นลิปของ Pantene ลิปนะคะ ลิปบำรุง ใช้ทุกคืน ไปดูกันต่อมีอะไรเหมือนพี่พันธุ์บ้างอะเฮ้ยอันนี้อันนี้ของ Canmake เนี่ยลองจำจำได้น่าจะใช่แหละมั้งเอออันนี้ก็อันนี้ของ Canmake เหมือนกันแต่ว่าคนละแบบนี่ค่ะถ้าไม่ใช่ก็ขออภัย เฮ้ยอันนี้กระจก พี่พันธุ์มีกระจกคุโรมิ แต่ว่าเรามี My Melody เฮ้ยอันนี้กิฟ กิฟกิฟคิตตี้ของซาริโอเป็นแบบโบ เฮ้ย อันนี้วิตซีซองคู่ พี่พันธุ์ก็มีเหรอ เราก็มีนะ นี่วิตซีซองคู่มีเหมือนพี่พันธุ์เลย คนใช้เยอะจริง ถ้าใครเป็นสิวต้องลองเปิดใจใช้ดู นี่น้ำหอมพี่ซอการ์ดของเลอพูชั่นเราก็มีเหมือนกันแต่ว่าคนละสี นี่ใช้เหมือนพี่พันธุ์เลยครีมวัสลีนสีม่วงชดา มีที่ม้วนผมเหมือนกัน แต่ว่าคนละแบบของพี่พันธุ์มันจะมีรูปลายการ์ตูนด้วยแต่ของเราไม่มี และนี่ก็คือของที่เรามีเหมือนพี่พันธุ์รักแมวเลย